ฝนตกพี่น้องเอ้ย ได้ตำบักพริกไป โอ้ แหลก แหลกไป แหลกไป ฝนตกหลาย บ่ได้ออกไปไส น้องแมวก็มานำ มาเฮ็ดกับข้าวซอยแม่ จื้นมีจุกมีจีอยู่ค่ะ ทุกคนค่ะ จื้นมีจงมีจีอยู่ จักสิไปทางใด ฝนตกหลายโพด ตื่นสวยพร้อม ตื่นสวยพร้อมค่ะ มื้อนี้ สิตำพริก เตาก็บ่ทันได้ แก๊สก็เบิด แก๊สก็เบิด เพื่อนๆ ค่ะ แต่งตัวก็สิไปส่งของนี่ล่ะ แก๊สก็เบิดค่ะ นี่แก๊สก็เบิด มื้อนี้เตา ฝนก็เปียก เตา แต่บ่เปียกปานใดดอก จื้นๆ มานั่งพิจารณา <laughs> ว่าจะเฮ็ดอีหยังกินดีก่อนไปส่งของเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เฮ็ดหยังกินดีเนาะก่อนไปส่งของ ฝนตกมื้อเยอะ มื้อเยอะ ฝนตก ฝนจื้น บ่ตกแฮงแล้วค่ะ เบิดมื้อ แต่มื้อเช้านี้ แบบจังซี่ล่ะค่ะ ฝนจื้นเด้ แบบจังซี่ หาแนวหยังน้อเฮ็ด หาอะไร คุณน่ะ เพื่อน น้องเหมียวกับอันนั้นอันนี้อยู่ จื้นจักว่าสิพาแม่เฮ็ดหยังน้อบาด พี่น้องค่ะ เนาะ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน จื้นไป คุณน่ะ เพิ่นไปค้นหาอีหยังบุ น้องแมวเป็นเพื่อน แม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ทุ่งนาเพิ่นงามๆ อยู่ข้างบ้าน อากาศก็ดี อากาศก็ดีน่านอน แต่ก็ต้องไปส่งของ สิต้องได้ไปส่งของ อากาศดีๆ น่านอน สิต้องได้ไปส่งของ อากาศดีๆ น่านอน ได้ไปส่งของเนาะค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ คือเก่านั่นล่ะ ที่รับชมรับฟัง สิตำแจ่วแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ